พีค ภัทรศยาเผยสาเหตุเลิกเต๋อ ฉันทวิชช์ทั้งที่มีแพลนวิวาห์วอนทัวร์อย่าลง พีค ภัทรศยาได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เลิกกับอดีตแฟนหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ผ่านรายการซิงมั้ยซิสโดยแจ็คแฟนฉันได้ถามคำถามตรงๆถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเลิกราโดยพีคยอมรับว่าการเลิกราครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของเธอเอง โดยเธอได้พูดถึงความรู้สึกของตัวเองในช่วงเวลานั้นและเหตุผลที่ทำให้เธอตัดสินใจเลิกกับเต๋อแม้ว่าทั้งคู่เคยมีแพลนที่จะแต่งงานก็ตาม สาเหตุที่แท้จริงของการเลิกรา พีคได้เปิดเผยว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเลิกราคือความไม่พร้อมของเธอเอง เธอรู้สึกว่าตนเองยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานและใช้ชีวิตคู่แม้ว่าในช่วงเวลานั้นเธอและเต๋อเคยวางแผนที่จะแต่งงานและมีครอบครัวแต่เมื่อเวลาผ่านไปพีคเริ่มรู้สึกว่าความพร้อมของเธอยังไม่ถึงจุดนั้นเธอรู้สึกว่าเธอต้องการเวลาในการพัฒนาตัวเองและเรียนรู้ชีวิตมากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ ความรู้สึกของพีคหลังจากเลิกกับเต๋อ พีคยอมรับว่าเธอรู้สึกเสียใจมากหลังจากเลิกกับเต๋อเพราะทั้งคู่คบกันมาเป็นเวลานานถึง 8 ปีเธอรู้สึกว่าการเลิกราครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเธอและเธอต้องใช้เวลาในการปรับตัวนอกจากนี้เธอยังรู้สึกเสียใจที่ทำให้เต๋อเสียใจด้วยพีคได้แสดงความขอบคุณเต๋อที่ทำให้เธอเติบโตและพัฒนาตัวเองมาถึงทุกวันนี้ มุมมองของชาวเน็ต หลังจากที่พีคออกมาเปิดเผยสาเหตุของการเลิกราชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลายบางคนเห็นใจพีคและเข้าใจถึงสาเหตุที่เธอตัดสินใจเลิกกับเต๋อขณะที่บางคนก็รู้สึกผิดหวังกับการเลิกราของทั้งคู่ นอกจากนี้ยังมีมุมมองที่ตั้งข้อสังเกตว่าการที่พีคออกมาเปิดเผยสาเหตุของการเลิกราในครั้งนี้อาจเป็นเพราะเธอต้องการที่จะเคลียร์ข่าวลือและให้ความกระจ่างกับแฟนๆหรืออาจเป็นเพราะเธอยังคงมีความรู้สึกดีๆกับเต๋ออยู่และต้องการที่จะแสดงความขอบคุณต่อเขา สรุป พีค ภัทรศยาได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่แท้จริงของการเลิกกับเต๋อ ฉันทวิชช์โดยเธอได้ยอมรับว่าการเลิกราครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของเธอเองเนื่องจากเธอรู้สึกว่าตนเองยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานและใช้ชีวิตคู่พีคยอมรับว่าเธอรู้สึกเสียใจมากหลังจากเลิกกับเต๋อแต่เธอก็ได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นี้และเธอได้แสดงความขอบคุณเต๋อที่ทำให้เธอเติบโตและพัฒนาตัวเองมาถึงทุกวันนี้